ไปโรงเรียน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคาบเรียนนี้ เราจะมาเรียนเรื่องไปโรงเรียน แต่ก่อนอื่นเรากลับไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ตามมาพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากคำแรกคือ เข้า คำว่าเข้า หมายถึง อาการที่เคลื่อนไปข้างใน หรือทำให้เคลื่อนไปข้างใน หิ้ว คำว่าหิ้ว หมายถึง จับ หรือถือให้ห้อยถ่วงลงมา เรียน คำว่า เรียน หมายถึง เข้ารับความรู้จากผู้สอน ปิ่นโต คำว่า ปิ่นโต หมายถึง ภาชนะสำหรับใส่ของกิน ซ้อนกันเป็นชั้นๆ มีหูหิ้วได้ กระเป๋า คำว่ากระเป๋า หมายถึง เครื่องใช้สำหรับใส่สิ่งของ โรงเรียน คำว่าโรงเรียน หมายถึง สถานที่ศึกษาเล่าเรียน หน้า คำว่า หน้า หมายถึง ส่วนของศีรษะตั้งแต่หน้าผากลงมาจดคาง หนังสือ คำว่าหนังสือ หมายถึง ข้อความที่พิมพ์ หรือเขียนแล้วรวมเป็นเล่ม โบกมือ คำว่าโบกมือ หมายถึง แกว่งมือทำสัญญาณ ภูผา เดิน หน้า ใบโบก ใบบัว เดินตาม ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง น้องๆลองทายสิคะ ว่าใบโบกส่งเสียงร้องอย่างไร ระหว่าง แป๋นแป๋นกับ เอิร์กเอิร์ก และคำตอบที่ถูกก็คือ ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง เอิร์กเอิร์กค่ะ กระดึง ดัง โป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้ว กระเป๋า ส่งเสียง ร้อง
แอ๊กแอ๊ก
น้องๆ คะ เสียงกระพวนมีเสียงดังอย่างไร ระหว่าง กรุ๋งกริ๋ง กับ กริ๋งกริ๋ง ถูกต้องค่ะ เสียงของกระพวนดัง กรุ๋งกริ๋งค่ะ ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไป โรงเรียน พอ ถึง โรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ยื่น ปิ่นโต ให้ ภูผา ใบบัว ยื่น กระเป๋า ให้ ภูผา ช้างน้อย โบกหู ให้ ภูผา ภูผา โบกมือ ให้ ช้างน้อย ช้างน้อย เดิน เข้า โรงเรียนลูกช้าง ภูผา เดิน ต่อไป ที่โรงเรียน ของภูผา ไปเรียน หนังสือ เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องไปโรงเรียน สนุกกันหรือเปล่า คราวหน้าเราจะไปรู้จักกับพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์เพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ 76 ค่ะ เป็นข้อที่ 7 นะคะ เขาสั่งให้เด็กๆอ่านคำตามภาพ และเขียนตอบคำถาม เรามาดูภาพแรกค่ะ ภาพแรกคือ ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต เด็กๆอ่านตามนะคะ ภาพที่2กรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ใบบัวใบโบกนะคะ ใบบัวตัวสีส้มที่ไม่มีงา ส่วนใบโบกเป็นผู้ชายมีงาตัวสีฟ้านะคะ รอโองอโรง รอเอียนอเรียน ลออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้าง โรงเรียนลูกช้าง บอโอกอโบก หออูหู โบกหู บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ อีกรอบนะคะ ปิ่นโต กระเป๋า ใบบัวใบโบก โรงเรียนลูกช้าง โบกหู โบกมือ ค่ะ เรามาต่อกันที่หน้า 77 นะคะ เป็นข้อที่ 7 เช่นเดิมค่ะ หลังจากที่เราอ่านคำกับภาพไปแล้ว หน้านี้ก็จะให้เด็กๆเขียนคำตอบลงไปให้ตรงคำถามนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า ใบโบก หิ้ว อะไร ใบโบก หิ้ว อะไร เอ๊ะ จากเรื่อง ใบโบก เขาหิ้ว ใช่แล้วค่ะ ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต เด็กๆเอาคำว่าปิ่นโตมาเติมให้หัวกลมเส้นตรงแล้วก็เต็มบรรทัดที่เขาให้มานะคะ เราไปดูข้อที่ 2 กันค่ะ ใบบัว หิ้ว อะไร ใบบัว หิ้ว อะไร เขาบอกว่าใบบัวหิ้ว จุดจุดจุด ใบบัวหิ้ว กระเป๋านั่นเองค่ะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ใบโบก ใบบัว ไปที่ไหน ใบโบก ใบบัว ไปที่ไหน เขาบอกว่าใบโบก ใบบัว ไปจุดจุดจุด ไปที่ไหนกันคะ จากเลือกเขากำลัง ไปโรงเรียนลูกช้างนั่นเอง เด็กๆดูภาพประกอบทางด้านซ้ายมือหน้าที่ 76 นะคะ แล้วก็เขียนให้หัวกลมเส้นตรงเต็มบรรทัด คุณครูช่วย 3 ข้อแล้วนะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 4 กันค่ะ เขาบอกว่า ภูผาไปส่งใคร ภูผาไปส่งใคร เขาบอกภูผาไปส่งใครคะ ไปส่งใบบัวใบโบกนั่นเอง หรือจะเขียนว่าใบโบกใบบัวก็ได้ ข้อที่ 5 ลูกช้างลาภูผาอย่างไร ลูกช้างลาภูผาอย่างไร เขาบอกว่าลูกช้างจุดจุดจุดลาภูผา เขาทำยังไงเนี่ย คุณครูใส่ภาพช่วยแล้ว เด็กๆดูคำจากภาพมาเติมให้ตรงข้อนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ภูผาลาลูกช้างอย่างไร ภูผาลาลูกช้างอย่างไร ภูผาจุดจุดจุดลาลูกช้าง เอ๊ะ เขาทำอะไรอยู่นะภูผา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ 6 ข้อเอง